เพลงเหนื่อยนะ
อืม
นานเหมือนกันนะครับ
จัดดนตรีใหม่ดูว่าให้แน่ เอาช่วงนานก็นี่ไงเราเต้นไม่ใช่เหรอเห็นไหมที่เต้น
เต้น เต้นเต้นบ้างได้ไหม
เต้นบ้าง
เหนื่อยไหม
มีโซโล่เหมือนกัน
เหนื่อยไหมเต้น
แหมอยากเต้นบ้างอะเด็กกันนะ
ไม่รู้จะทำอะไรครับครู
ทางก็เต้นได้ใช่ไหม
ไอ้ห่า ประชาเต้นเออประชาเต้นดู บีเอสซีคืออะไรนะเรียกอะไรนะวันก่อนดูดูเต้นอะไร
เต้นบีบอย
คีย์บอร์ดหรืออะไร ประชาเต้นอะไรนะเต้นเพลงอะไรสักอย่างเนี่ย
พี่เจวิ่งนะ
ใช่
ผมเคยเต้นไหมครับ
มี
อันนี้อันนี้ไม่ไม่มีซ้อมใช่ไหม
ก่อนนอนอยู่วันหนึ่งอ่ะหนูเต้นด้วย ในห้องน้ำหรือหน้าห้องน้ำหรือทุกอย่าง
ทำอะไรลงไป
ทำอะไรลงไปจำได้ไหม
จำไม่ได้
เต้นไหนอ่ะ
กันต่อไป
จบแล้ว
ใครได้เพลงนี้เจมส์เหรอ
ก็ชอบเลยนะ
เพลงอะไร
ตกใจจริงๆเพลงอ๋อเพลง
เพลง เพลงได้
เออเพลง
วีนี้มีเพลง
ไม่
สามเพลง
เรียบ ฉันนี้คงงมงาย เห็นรักดีเกินไป ไม่มีวันที่รู้ ฉันจะ โคตรสูง